สวัสดีค่ะพบกับช่องพอใจสุขใจ channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวปลามะขามค่ะ และเราลงไปดูเลยนะคะ เราลงมาแล้วค่ะ ลงมาได้ครึ่งทาง เดินมาก็จะรกๆหน่อยนะคะ ตรงนี้เป็นต้นมะขามเล็กๆก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่สุกค่ะฝนก็จะรินๆด้วย เพราะว่ามันฝนตกตรง ใบไม้นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ลูกใหญ่อยู่นะคะเดินต่อไปค่ะทุกคน นี่ต้นอะไรเนี่ยทุกคนรู้ไหม เป็นต้นน่าจะเป็นต้นโกโก้นะคะ มาบังรถเต็มเลยทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปยังไงอ่ะ นี่ทุกคน เปิดประตูแล้ว เดินไปต่อก็จะมีหยดน้ำหยดตรงนี้ด้วยนะคะเราจะเปียกนิดนึงนะ เดินไปต่อก็จะมีหญ้ารกมากเลยทุกคน เดินอีกครึ่งทางแล้วเนี่ยกว่าจะถึงทุกคน แล้วก็มะขามต้นแล้วก็ อีกครึ่งทางแล้วทุกคนมีมะขามตรงนี้เป็นยาวไปเลย ที่คันมากเลยทุกคนดูดิ คันเลย ทุกคนมีหนามนิดนึงนะทุกคน ก็ถ้าใครมีสวนเหมือนที่เราก็เอามาแบบ เขาเรียกว่าใส่ อะไรนะใส่เลกกิ้งขายาวมา ตอนนี้เราเดินมาถึงหน้าแล้วนะคะเป็นประตูทางเข้า ประตูทางเข้าก็จะรกๆแล้วก็มีหนามอยู่ตรงนี้ อึ๊บ พี่ไม่กล้าไปทุกคน ออกมาแล้ว แล้วก็เข้ามาในสวนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ มาดูต้นแรกก่อนเลย จะเป็นต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นน่าจะประตูทางเข้าแล้วก็หันข้างหลังไปก็จะเป็นต้นนี้ ทุกคนคิดว่าต้นนี้คือต้นที่หมาชอบมา ตรงเนี้ยมันหลบตรงนี้เราเคยปีนต้นแล้วเราไปหามะขามใช่ไหมทุกคน แล้วก็มะขามลูกใหญ่มาก นี่ เราปลูกมะขามมาตั้งแต่ เราน่าจะเพิ่งเกิดนะคะนี่ ตาบอก นี่ ลูกใหญ่มากเป็นพวงพวง เหมือนพวงองุ่น <laughs> นี่ลูกใหญ่มากทุกคน ดูสิรอยยิ้ม จิก สูงมาก นี่เราเคยปีนต้นไม้นะทุกคนที่เคยปีนต้นไม้อยู่แล้วตอนปีนมันมีแมงมุมมากัดตรงนี้แมงมุมลุกมาตรงนี้พี่สะบัดแล้วพี่ก็อู้ตกใจ แล้วก็มีหลุมตรงนี้ไม่รู้นะคะว่าใครขุดหลุมเขาน่าจะเป็นตาขุดหลุมไว้นะ ขุดหลุมไว้เฉยๆนี่แหละ เดินมาอีกก็จะรกไปเลยนะคุณ ตอนนี้ยังไม่เข้าสู่หญ้ารกนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ข้างหน้าไม่ลงเลยนะ เข้าแล้ว ทุกคนดูหญ้าดิก้มดูหญ้าทุกคน โอ้ my god เยอะมากเฮ้ยตัวอะไรอะทุกคน น่ารัก อ่ะไม่แตะ แดดก็จะร้อนๆเดี๋ยวเราขอ มาดูต้นนี้ ต้นนี้มีลูกใหญ่ด้วยนะ มีเป็นรอยยิ้มค่ะทุกคน ถ้าไม่มีปากก็เอามะขามไปใส่ ไม่ใช่ <laughs> ตกหลุม เมื่อกี้พี่ตกหลุมตกไปทุกคน แล้วดูมะขามนะคะ เป็นต้นที่ สวยมากๆ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่ปีนยากที่สุดแล้วนะ เพราะว่าต้นนี้ปีนไม่ได้เลย มันไม่มีทางให้จะให้ไปต่อ แล้วก็พี่ก็สามารถห้อยโหนได้ นี่ทุกคนดู ห้อยโหน เล่นห้อยโหนกับสุขเล่นห้อยโหนกับน้องทุกวัน ไม่ใช่เราไม่ได้ปามาเป็นอาทิตย์อาทิตย์ พี่ก็ไม่ได้ค่อยรีวิวลง YouTube เท่าไหร่เพราะว่า มีงานเยอะ ไปเที่ยวไหนบ้างอย่างนี้ นี่ สองลูกติดกัน ลูกนี้มันเท่ากันนะเนี่ยทุกคน เท่าแต่อันนี้ยาวนิดนึงเกินจากตรงนี้แล้วก็กระดาษดอก ไปต่อ ต้นนี้เป็นต้นที่เล็กที่สุด แล้วต้นนี้เขาไว้ทำอะไรทุกคน โอ้ โอ้โหทุกคนดูดิ ลูกใหญ่มากนุ่นไม่เชื่อว่าทุกคนจะเห็นไหมแต่ดึงมาอีก ปึ๊บนี่ไง อันนี้ พี่ก็ไม่ถึงนะทุกคน ไปอีกเลยทุกคน เดินไปเดินมาเราเจอต้นนี้ โอ้โอ้พี่เจ็บมากเลยทุกคนทางเดินเราก็ลำบากลำบากลำบาก ทุกคน โอ้เป็นพวงๆเลยทุกคนดูดิอันนี้สี่พวงประกบกันสี่ลูก โอ้เจ็บ พี่เจ็บอะทุกคนพี่ไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยว พี่จะมาตัดหญ้าทีหลัง คันมากเลยทุกคนดูดิ คันมาก แถมพี่ยังใส่กางเกงขาสั้นด้วยอ่ะเป็นพวงเนี่ยทุกคนดูดิ เดี๋ยวองุ่นพวงองุ่น สาหร่ายพวงองุ่นก็เหมือนกัน โอ้เจ็บมากเลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราจะต้องพยายามเดินไปสุดให้ได้นะทุกคน อีกแป๊บหนึ่งมันก็จะสุดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่เดินสุดแล้ว โอ้ โอ้โหไม่ก็เลยเฮ้ย อันนี้ยาวมากเลยทุกคน ดิมันแต่มันไม่โค้งอะยาวลงมาเลยไม่โค้ง โอ้ทุกคนดูสินี่เจ็บมากเลยมี เต็มเลย ทุกคน เดี๋ยวเราจะลองออกไปดูต้นตรงนั้นนะคะ มันมีต้น เดี๋ยวเราจะอ้อมออกไปฝั่งนู้นเลยนะคะ นี่ฝั่งนู้นที่สามารถอ้อมออกได้ เหมือนเราหลงป่าเลยทุกคน ทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วนะคะทุกคน เพราะตอนนี้คือพี่คันมาก เราจะไปรีวิวอะโวคาโดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรารีวิวมะขามเสร็จแล้ว เราจะไปรีวิวอะโวคาโด พี่ต้องขอโทษทุกคนมากที่พี่เดินไปไม่ถึง ที่หนามเต็มเลย เราเดินลัดไปทางนี้นะทุกคนอุ้ยเจอกับเพื่อนเล่นแป๊บ ดู เพื่อนเราจะหุบมา เพื่อนเรานอนอยู่นะ นี่ใครเคยรู้จักตัวนี้อ่ะเราจิ้มนิดนึงใช่ไหม จิ้มปุ๊บเขาก็จะคว่ำลงไป นี่ น่ารัก แล้วก็เพื่อนใหญ่ โอ้ใหญ่นะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเถอะเราไม่เล่นกับเพื่อนแล้วเสียเวลา เรามาดูอีกต้นหนึ่งโอ้ ค่ะ ทุกคนค่ะดูสิอยากแย่งแมงมุมไม่เชื่อว่าทุกคนจะเห็นไหมคะ พี่เห็นไหมมันเป็นรอยขาวๆพี่ก็ไม่เห็นนะ แต่แม่เมื่อกี้ตากล้องสะดุดนะคะ ไป โอ้ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินลัดไปทางนี้เราจะออกไปได้ไหมคะทุกคน มาตอนนี้ นี่ เพื่อนโตแล้วเล่นไม่ได้เลยเล่นแบบหกไม่ได้ คือที่นี่ก็คือบอกเลยว่าหลุมเยอะมากอย่างเช่นหลุมบุงนี้เยอะ โอเคนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะรีวิวอะโวคาโดหรือรีวิวมะขามแล้วก็เดินไปสุดให้ได้นะคะ นี่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายมะขามก่อน บ๊ายบายมะขามทำไมพี่ต้องบ๊ายบายมะขามด้วยเพราะพี่จะอยู่นี่ตลอด โอ้โอ้ทุกคนกิ่งไม้เยอะมาก เดี๋ยวเราไปจบกันที่ทางออกเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคนคลิปรีวิวมะขามเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบ๊ายบาย